เรียนสองฝากฟังรอบบริการพี่น้องอยู่พี่น้องพระระนอกรีบเร่งเนื้อไว้ครับผู้ใดท่านเข้ามารีบซื้อบัตรเข้าสู่สถานลานเพลินขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยสูตรใหม่ซิต้าเอ็นเอสกับบริสุทธิ์ 100% ผ่านเสื้อผิวมองคำบูทผิวใสพร้อมกันแดดในทุกสุข
มาแล้ว M150 มาแล้วเติมพลังให้ใจแข็ง สู่ชีวิตอย่างเข้มแข็งบ่มีลิมิตเด้อพี่น้องใจเกินร้อยทักอีหลี
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู ไม่มีลิมิตว่ามาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเป็นคนอื่นออกเธอเต้นจะตื่นกันตั้งแต่เช้าแต่ก็ใครใครเขาหน่อยให้เรามันสุดรู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ถ้าหากหัวใจเราโอเคทำเรื่องเท่ๆอย่างนั้นก็เอาอยู่ ระดับความมันการันตีอารมณ์ดีๆแบบนี้ที่ฉันสู้ ไม่มีลิมิตว่ามาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเป็นคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แต่ก็ใครใครเขาหน่อยให้เรามันสุด รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ให้เรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
แบบใหม่แบบสับสีตราสูตรใหม่ใช่เลยใช่เลยสีตราสูตรใหม่สูตร AHA ลงมาโอเคสีตราสูตรใหม่ ผ่านเสื้อผิวพูดผิวใส แต่จะร้อนผิวก็สวยไม่ว่าแสงแดดมันไทยไอ้ลักเป็นไลสีตรา สีตราสูตรใหม่เขาออกสีสูตรใหม่เขามีไข่มุกธนา ทาซากุระสลายแดงลองเลยเอาพี่แค่ฉันสุดใหม่อย่างติดผมไม่ต้องเซ็นทาเลยให้เก็บมันใส่วิตามินแอบซึมลงเลยจะแพ้ปัดเซลผิวฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงลดจุดด่างดำดุกดิงดุกดิงบูดผิวสวยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันดงกันแดดผิววิงวิงวิงผิวเด้งผิวฉ่ำจะบอกว่าน่ารักมาเสนอไอ้เต้าน่ารักสีตาสูตรใหม่สวยแบบนี้พังสูตร AHA สีตราสูตรใหม่สูตร AHA ลงมาโอเคสีตราสูตรใหม่ ฟาเซลผิวพูดผิวใส แดดจะร้อนผิวก็สวยไม่กลัวแสงแดดเมืองไทยสีตราสูตรใหม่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 สีตราสูตรใหม่ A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  H A สูตร AHA ปลัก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 บูดบูดบูดฟาเซลผิวพูดผิวใสบล็อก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 ป้องกันแสงแดดและ UV สีตราสูตรใหม่
สูตรใหม่ซิต้า SA สกัดบริสุทธิ์ 100% ผัดเซลล์ผิวหมองคล้ำบูทผิวใสพร้อมกันแดดในทุกสูตร เครื่องดื่ม M150 ไม่มีระเบียนชีวิตเกินร้อย M150 รวมมวลอาหารทุกงานหมอลำกับคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยซีชัยกับฤดูกาลที่ 2 ร่วมปลุกพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เกินร้อยกับแฮชแท็ก M110 บาทสูตรหอมน้ำผึ้งสดชื่นดับร้อนจุใจแค่ 10 บาทแค่นั้นครับ
แจกทองไป
แจกยัง
แจกทอง
ผมมีแจกทองมือเนี่ย
เอา ว่าไม่แจกทองจะได้ปกติM150ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของหมอลำใจเกินร้อย ไปเล่นนิสัยปีกายนี่หอบฝาไปจับทอง พี่น้องไปเบิ่งหมอลำได้เป็นเศรษฐีกลับบ้านพร้อม
ปีที่แล้วแจกทอง
นี่
แต่ปีนี้บ่แจกทอง
เอาคือว่าแจก
เพิ่นสิให้รางวัลไงก็นั่น
เอาละฝากูขนมาสองกระสอบสิบ่ได้เผาทิ้ง
เก็บไว้สักก่อนอย่าพาเอาทิม
ว่า
เก็บไว้สักก่อน
ถูก
มีกิจกรรมของ M150 คือพี่น้องพ่อบูธอยู่ใสเดินตรงเข้าไปที่บูธได้เลยสแกนไล่เพื่อเป็นเพื่อนกันกับทั้ง M150 สามารถรับ M100 ฟรีคนละ1 ขวด
โอเคเดี๋ยวจะไปสแกนก่อน เอา
ซิต้าอร่อยซิต้าอร่อยซิต้าอร่อยซิต้า
สิตาอร่อยมาตะแม่มึงใส่อีก
สิตามันเข้มมันกินบ่ได้
อร่อยในที่นี้หมายถึงว่าอร่อยแซ่บในการใส่ในการท่าในการบำรุงเข้าใจบ่
เหรอ
เข้าใจของอิงไหมนี่
ฮะ
ยิงอะไร
อิงฟ้า
นี่ตีน้องอิงฟ้าน่ะ
ข้างหลังน่ะเขาอิงฟ้า
อิงฟ้าคือบ่เปิดในพวกเขา
เอ็มร้อยขนาดเอ็มร้อย
ถ้าว่ากูนี่อิงฟ้านี่ นี่แดดแปดแล้วที่เข้าใจบ่นี่ อยากสวยใสเหมือนอิงฟ้าใช้ซิตราสิครั้ง
โอ้ยอย่ามาอิงฟ้าเถอะอีหามึงเอ้ย
มีสูตรอะไรบ้าง
อะไร
คันมึงเป็นอิงฟ้านี่กูสิเบิ้ง สีเศร้าเบิ้งนางงามเลยเอาสัตว์ต่อไป
อุ้ย คนดังนี่นี่คนดังนี่นี่เจ้าบ่ฮู้จักหยัง
แค่ว่าอิง มึ
กูนอน
งนั่นอิงฟ้าเซิงอีหามึง
ไอ้ว่ากูนอนตื่นก็จะว่ากูตื่นเหมือนว่าจะว่าเต็มติ๊กตอกเต็มหน้าฟีดด้วยได้เป็นอย่างกูหลงงง
เจ้าย่านเจ้าบ่ย่านออกโหนกระแสบ่
มาเลยค่ะ มีสี่สูตรนะคะ
สูตรอะไรบ้าง
สูตรใหม่ซิต้า AHA HA มีสูตรไข่มุกคอลลาเจล
ไข่มุกคอลลาเจน
สูตรซากุระ
ซากุระฮายา
สูตรทานาคา
ธนาคารวิตามินซี
สูตรสาหร่ายแดง
สาหร่ายแดงวิตามินเอ
พี่น้องไปซื้อมาใส่ตามร้านค้าทั่วไปเซเว่นอีเลฟเว่นมีขายสุบองสุบอล
โอเค ตามนั่นแล้วไปเก็บไปเอา
ฮะ
เอา
บักอา
ละออกมาเก็บไป
มึงมาซ่อมมึงหาสแต็กกันมาเก็บไป เพชรตัวมีประโยชน์ได้ไปหยังมาเก็บไป
อีแจก
แม่นหยัง
มึงเป็นบ้าจิ
ละละ
นี่หยัง
ละละ
อีหยังตรง
นั่นแม่ลาทั้งนั้นแม่
อีหยังตรง
มึงเป็นบ้าจิมึงจะได้ไปใส่น้องใส่แอนอรดี
น้องไส้เอ็นกับเสียงว่าแม่น้องไส้พอกูได้ล่ะ เก็บเอาเข้าไป มึงไปเก็บบักเปียดมึงฟ้าวเข้าไปเร็วๆฟ้าวเร็วพี่น้องเขียวเต้ยแล้ว
เขียวเต้ยตี
ว้าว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 แม่มึงติ
เอาอิงฟ้าคือตนจุดลงสั้น
อิงฟ้าเจะเก็บเอาเด้อไข่มุกเจ้าอ่ะ
คืนแอกท่ามันคือเอารูปอิงฟ้าคือบ่มีอยู่หน้าจอ เอารูปขึ้นแล้วแป๊บ แอกท่ามันคืออิงฟ้า แอกท่ามันคืออิงฟ้า มึงเห็นในจอบ่
อิงฟ้าเขาหันมาทางข้างพี่เด้
โอ้ยบ่มีมีแต่พญานาคอยู่หัน
ไป
มันสั่งยังงูผักเห็ดจอมันเมาติคือมันว่าหลับ
เอาไปเอาไปเอาไป
อีแกอีสนาน
กูขอโทษ
เอาเข้าไปดีๆเอาเข้าไปดีๆเอาเข้าไป
สูตรใหม่ซิต้า AHA สกัดบริสุทธิ์100%ผ่านเซลล์ผิวหมองคล้ำ boost ผิวใสพร้อมกันแดดในทุกสูตร พร้อมด้วยเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย M150 ร่วมมวลอาหารทุกการหมอลำ นะครับผมสนับสนุนลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนำความสุขความเรื่องฝากตอนพี่ตอนน้องคำคือวันนี้ส่งความสุขความบันเทิง